คนที่พร้อมหรือไม่พร้อมมีความสัมพันธ์เนี่ยนะเวลาเขาดูกันเนี่ยเขาดูกันที่เขาดูแลอารมณ์นะครับหรือความรู้สึกเราได้หรือเปล่า ไม่ใช่ไปถามเป็นแฟนกันยังอ่ะเป็นแล้วอ่าอยู่ด้วยกันไหมอ่ะอยู่แล้วนะครับ commit ยัง commit แล้วนะครับพร้อมไม่พร้อมเนี่ยเขาใช้คำว่า emotional fulfillment หรือว่าคนคนนี้สามารถจะเติมเต็มหรือดูแลอารมณ์ของเราได้หรือเปล่า อารมณ์มีอะไรบ้างนะครับเวลาคุณเหงาเขาช่วยอะไรคุณไหมเวลาคุณดีใจเขาดีใจกับคุณไหมนะครับเวลาคุณเศร้านะครับเขาปลอบใจคุณไหมเวลาคุณต้องการใครสักคนที่มาอยู่ในชีวิตเขาอยู่ตรงนั้นไหมถ้าเกิดไม่มีมีแต่คำว่าแฟนแล้วก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไปหายหัวไปเจ็ดวันแบบนั้นถึงเขาบอกว่าพร้อมนะครับหรือเขาจะบอกว่าแฟนหรือว่ารักสุดหัวใจเขาดูแลตรงนี้ไม่เป็นอือฮึคือเขายังไม่พร้อมมีความสัมพันธ์ดังนั้นใครก็ตามที่ถามมานะครับมีแฟนแล้วเขาไม่ทักมาเจ็ดวันแต่เขาบอกว่ารักเรานะครับเขายุ่งมากเขาอะไรยังไงแต่ว่าเเขาก็ไปทำสิ่งนั้นจริงๆนะหรืออะไรเงี้ยนะฮะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีคนอื่นก็ได้นะแต่เขายังไม่พร้อมที่จะดูแลหัวใจใครอยากอ่านคนออกดูคนเป็นเรียน first class ดูสักหนึ่งรอบเดี๋ยวคุณจะไม่มีวันพลาดในเรื่องนี้อีกเลยหรือคุณจะรู้ว่าใครพร้อมและดีที่สุดสำหรับคุณและคุณก็จะพร้อมสำหรับเขาเหมือนกันทักมาได้ครับ